เลทรายพระสารีบุตรยังนับเม็ดฝนได้เลยว่าตกมากี่เม็ด อันนั้นเป็นเรื่องจริงถ้าไม่เชื่อต้องมาเรียนนะ ต้องมาเรียนเข้าไปเรียนในธรรมบทพ้นจากปริยัติธรรมสี่ประโยคแล้วเข้าธรรมบทใหญ่ไปเลยนะ
พิธีเบิกเนตร ท้าวเวสสุวรรณปางจารุมหาราชาที่วัด
แล้วก็แยกจำแนกตัวถ้าอยากจะรู้ให้ลึกต้องลงไปในพระอภิธรรมเอาจองแล้วโยมเปิดจองแล้วเก้าอี้
สองคอนตำบลหนองตะไคร้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโดยคณะ
ไม่ใช่เก้าอี้มหาสนุกนะ
หลวงพ่อแจ้ วัดน้อยประชา
เก้าอี้ นะ
สรรค์
เก้าอี้บรรเทาทุกข์เสริมมงคลบารมี
อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยามาเป็น
ร่วมบุญเก้าอี้ละ
เจ้าพิธี
100 บาทแล้วก็มันโหโยม
เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง
มีชื่อแล้วโยมนั่งนานทุ่มครึ่งนู่น ทุ่มครึ่งโน่น หรือจะเจริญ นะทุ่มครึ่งโน่น นะหรือนั่งคุยกันไปก่อนก็ได้หรือจะนั่งเล่นไม้ก้านโพไหม เดี๋ยวเอาก้านโพให้นั่งเล่นกัน <laughs> ก้านโพก้านผ้าป่าให้โยมเอามานั่งเล่นกันนั่งเล่นเสร็จปุ๊บนะโยมก็อธิษฐานเดี๋ยวจะบอกให้ตอนอธิษฐานจองได้นะลูกแดงๆเนี่ย นะไปจัดพิธี ที่วัดจุกกระเชอแล้วก็ที่วัดครูบาอาจารย์อาตมาก็คือวัดหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภออัมพวาหรือหลวงพ่ออิฐเป็นศิษย์ผู้พี่ นะหลวงพ่ออิฐเป็นศิษย์ผู้พี่ตอนนี้วัดจุ